หนึ่งชีวิตกินเจหมื่นชีวิตรอดตาย ที่ศูนย์งอกงามลพบุรี พบกับอาหารเจมากกว่า หนึ่งร้อย เมนู ขายดี ต้มแซ่บบรรลือโลกรสจัดจ้าน เมนูต้องลอง ยำถั่วงอกรักชาติ เมนูชูสุขภาพ สดใหม่ทุกวัน จำหน่ายผักสดปลอดสารพิษมากกว่า สิบ ชนิดในราคาพิเศษ เปิดให้บริการ หกโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มทุกวัน เริ่ม สิบเก้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์งอกงาม หลังอนุสาวรีย์หนุมานถือคบเพลิง วงเวียนสระแก้ว ลพบุรี โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า พากินเจ รักเธอประเทศไทย รายได้ส่วนหนึ่ง ร่วมสร้างรั้วชายแดนปกป้องอธิปไตย เจงอกงาม อร่อยไม่จำเจ
กินเจที่นี่ไม่จำเจ อาหารเจหลากเมนูกว่าวันละร้อยเมนู